สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พา
เรากำลังนั่งอยู่บนรถแท็กซี่นะคะ
ใช่ตอนนี้ก็จะไปไหนกัน
จะไป จะไปที่แพลตินัมประตูน้ำ
ตูน้ำ
เนื่องจากว่าเราจะไปช็อปเสื้อผ้าเองอยู่แล้ว แล้วก็จะไปช็อปเครื่องสำอางด้วยนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยคุณลิกะเขาก็ยื่นโจทย์ให้เราคือ
อ่ะฮะ โอเค ตั้งงบไปว่าจะให้ซื้อไม่ให้เกินห้าร้อยบาท ท้าทายมาก
ค่ะ ว่าเราจะได้อะไรกันมาบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน
อืม
ว่าอะไรของใครจะเด็ดกว่า
อันนออันนอ
มีการบอกเลยว่าของเราต้องเด็ดกว่าแน่นอน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยก็วันนี้ชีจะพาไปที่แหล่งเลยนะ ก็จะได้แบบไปทัวร์ด้วย อืม ว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ แสงมันจะโอเคละเธอ
โอเคไว้เจอกัน
ก็ได้ของกันมาแล้วเรียบร้อยนะคะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดถุงกัน จะได้ดูกันว่าแต่ละคนเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะในงบที่ไม่เกินห้าร้อยบาทนะคะ
ใช่ แล้วตอนนี้ก็หิวส้มตำมาก
ใช่ โอเค แค่นี้ก่อนเนาะ
อ่ะ
เจอกัน บาย
มาเจอกันในคลิปซื้อของในงบประมาณกันอีกแล้วนะ อันนี้เป็นคลิป อี พี ที่สามแล้ว ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดู อี พี เก่าๆเนี่ย เดี๋ยวลิจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ อี พี นี้พิเศษกว่า อี พี อื่นๆเลย เพราะว่าได้มีการ feat กับอาชินะคะ ช่อง YouTube Archita Station นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าอาชิไปช้อปปิ้งอะไรมาเนี่ย กดดูได้ใต้คลิปนี้เลย เดี๋ยวลิจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ หรือว่าจะ search ว่า Archita Station นะคะ ตามข้อความตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็ไปกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับอาชิเยอะๆเลยนะคะ เราได้กำหนดกันไว้นะคะ ว่าจะซื้อของไม่เกินห้าร้อยบาทนะ ตอนแรกก็คิดว่าจะซื้อไม่เกิน หนึ่งพัน ดีไหม แต่ว่าอาชิอะบอกว่าเฮ้ยเยอะไป หนึ่งพัน นี่คือเยอะไป ห้าร้อย นี่คือเหลือเฟือแล้วนะคะ วันนั้นชีก็เลยพาไปซื้อที่ประตูน้ำนะคะ มันจะเป็นตอกซอกซอยเล็กๆนะคะ ที่อยู่ตรงข้ามแพลตินัมนะ มันจะเป็นซอยเล็กๆเลย แล้วเขาจะมีขายพวกเครื่องสำอางที่ราคาเบาๆมาก แล้วก็จะมีพวกร้านขายผมปลอม มีร้านขายพวกสบู่ที่มันเป็นของฝากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสบู่แบบ handmade อะไรประมาณนี้นะคะ คือถ้าเกิดใครอยากไปช้อปปิ้งเครื่องสำอางแบบราคาเบาๆเนี่ย ก็ไปดูกันได้นะ อยู่ตรงข้ามแพลตินัมนะคะ เป็นซอยเล็กๆนะ อ่ะ ในรอบนี้เนี่ยลิกได้ซื้อมา ห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ คือเกินมา เก้าสิบห้า บาทด้วยกัน แต่ว่าได้ของมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นของที่ยังไม่เคยใช้นะ แล้วก็จะมีของที่ใช้แล้วชอบอยู่แล้วก็เลยซื้อมาด้วยนะคะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยกันค่ะว่าในถุงนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ซื้อใช้หลายแท่งแล้วนะคะ แล้วพอดีมันหมดพอดีก็เลยซื้อมานะ เป็นอายไลเนอร์ของเมลินดาอันนี้นะคะหลายๆคนคงรู้อยู่แล้วนะคะ ว่ามันเป็นอายไลเนอร์ที่ใช้ดีมากแล้วก็ติดทนนานนะคะ สีดำแบบดำจริงๆนะคะ เนื้อมันนิ่มดีนะ เวลาที่เราเขียนเอ่อ inner ใต้ตาข้างในอย่างเงี้ย มันก็เขียนง่ายไม่เจ็บนะคะ นี่เห็นไหมคะ สีดำเข้มเลยแล้วก็ไอตัวเนื้อของเขาอ่ะมันนุ่มดีนะคะ ลิกเลยชอบมากไว้เขียน inner ใต้ตาอะไรอย่างเงี้ย เขียนข้างในคือมันไม่เจ็บตาดี ต่อมาอันนี้ก็เป็นอายไลเนอร์เหมือนกันนะคะ เป็นของ Mistine รุ่น Super Black นะ จะบอกว่าอันนี้เป็นอายไลเนอร์ที่ใช้ดีมากๆเลย แล้วก็มันสีดำแบบดำสนิทเลยนะคะ แล้วก็ติดทนค่อนข้างนานเลย แล้วใช้มันไม่ไม่แพนด้าด้วยนะคะ มันจะเป็นหัวที่แบบว่าเรียวแหลมดีอะแล้วก็มือใหม่ก็เขียนได้ นี่ให้ดูเลย นี่เห็นป่ะคะ เส้นเขียนแบบเส้นคมแล้วก็สีดำแบบดำได้ใจมากนะคะ ต่อมาก็จะเป็นของที่ลิกยังไม่เคยซื้อมาใช้นะคะ เรามาดูกันว่าได้อะไรมาบ้างนะ อ่ะ อันนี้เป็น blush on นะคะ คือจะบอกว่าตอนเห็นอะชอบมากเลยอะคือ สีมันน่ารักมากนะคะ เป็น blush on ที่แบบลายกุหลาบนะคะ แล้วก็สีมันเหมือน rose gold เลยอะสีสวยมากนะ อันนี้เป็นของซิวานานะคะ นี่นะคะ แกะมาก็จะเป็นแบบนี้ เขาก็มีฟอยล์ตรงนี้ด้วยอะเดี๋ยวเอาออกก่อน เขาน่าจะเอาไว้กันรอยเนาะ ไม่ให้มันเป็นรอย อืม นี่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองปาดดู ชึบ ไหน โอ้ เนื้อเขาค่อนข้างละเอียดเลยนะ แล้วก็ตัว shimmer มันไม่ได้ใหญ่อะค่ะ มันเป็น shimmer เล็กๆนะ แล้วก็เนื้อมีความนุ่มนะคะ เวลาที่แบบแตะไปอะเนื้อนุ่มมากนะ อ่ะ เดี๋ยวลองปาดดูซิว่าสีเป็นยังไง โอ้ สวยเลยนะเนี่ย อ่ะ สวยเลยอะสีมันแบบเป็นออกแบบอมทองแล้วก็มีชมพูนะคะ สีเหมือน rose gold อันนี้เป็นของซีวานาเหมือนกันนะคะ เป็นอายแชโดว์นะ นี่รุ่นนี้นะคะ เห็นสีมันสวยดีอะก็เลยซื้อมา อันนี้รู้สึกว่าจะอันละสามสิบเก้าบาทนะคะ ถ้าจำไม่ผิดถูกมากนะ เรามาดูกันว่าสีจะสวยไหม อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์เก้านะ นี่นะคะ มีแพ็กเกจเป็นอย่างนี้ ตลับอย่างนี้นะคะ เรามาลองปาดกันซิว่าจะเป็นยังไง โอ้ สีสวยมากเลยอะ โอ้ สวยมาก เรียกว่าเหมาะกับผิวแทนเลยนะเนี่ย ลองถูสีให้ดูแล นี่ สีสวยมาก ต่อมาอันนี้เป็น blush on แล้วก็ eye shadow นะคะ เป็นของยี่ห้อ L Lot อันนี้ถูกมากเลย อันละสามสิบเก้าบาทเองอะเออ แล้วยี่ห้อนี้ลิไม่เคยเห็นเลยนะ นะที่ร้านอะเขาบอกว่าอันเนี้ยแต่งตาก็ได้แล้วก็ปัดแก้มก็ได้นะ เรามาดูสีกันซิว่ามันเป็นยังไง โอ้ ให้สีแบบ ให้สีเข้มมากอ่ะโหยตกใจเลยเนี่ยแล้วเนื้ออย่างนุ่มอ่ะอ่ะอันนี้อันนี้ อีกสีหนึ่ง ฟึบอู เฮ้ยสีเข้มมากแล้วมันเป็นเนื้อแบบมันเป็นเนื้อแบบเหมือนครีมเลยอ่ะเป็นเนื้อแบบ matte แล้วก็เป็นครีมสีมันจะเป็นยังไง ฟิบอุ้ย สีสวยอ่ะสีสวยใช้ได้เลย เออ ไหนลองเบนหน่อยสิ นี่นะคะพอเบน อืม นี่นะพอเบนก็จะได้สีแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นแป้งเค้กนะคะเป็นแป้ง ยู วี Powder Cake นะคะยี่ห้อวาตินี่ยี่ห้อนี้ลิยังไม่เคยใช้เลยนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเคยใช้แล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างซื้อเบอร์ศูนย์สามมานะคะอันนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็แพคเกจจิ้งเขาสวยเลยนะจำไม่ได้ว่าราคาห้าสิบเก้าบาทหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่ซื้อก็ให้เขาคิดเงินรวมเลยนะคะเราก็ไม่ได้บอกว่าถามเขาว่าเออชิ้นเนี้ยเท่าไหร่บ้างไม่ได้จดไว้เลยอะเออน่าจะประมาณนี้แหละห้าสิบเก้าบาทเพราะว่าแป้งที่ร้านเขาขายประมาณนี้นะคะด้านในแป้งก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ดูจากที่เห็นตาเปล่าๆเนี่ยเนื้อแป้งมันดูเป็นสีออกอมแดงนิดนึงนะ เออเดี๋ยวต้องลองว่าใช้แล้วรอดหรือเปล่านะคะยังไงเดี๋ยวรอดูกันในคลิปรอดหรือเทานะเดี๋ยวลิจะมาลองให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นพับเดี๋ยวลองถูให้ดูหน่อยว่ามันเป็นยังไง นี่นะคะ สีมัน สีมันดู ทั้งเหลืองทั้งแดงนะเนี่ย เออ นะคะเอ้ยแต่เนื้อค่อนข้างเนียนเลยอะเออเนี่ย เนื้อค่อนข้างเนียนเลยนะคะ อืม อันนี้เป็นอายแชโดว์เหมือนกันนะยี่ห้อมิโนะมิโนะไม่รู้ <laughs> ไม่เคยใช้ยี่ห้อนี้เลยนะแต่เห็นว่าว่าสีมันสวยดีนะคะก็เลยซื้อมามันเป็นสีน้ำตาลทองนะคะนี่นะคะหน้าตาแบบนี้สีสวยอ่ะ มันจะเป็นน้ำตาลทองทองนะอันนี้เรียกว่าแต่งตาก็โอเคเลยแต่เดี๋ยวมาดูเนื้อกันว่าจะเป็นยังไง โอ้ ทุกคน เนื้อนุ่มมากแล้วก็ สีชัดเลยอะ ฟึบ โอ้ย สีสวยแต่จะบอกว่าเนื้อของเขาอะอายแชโดว์อะ fall out เยอะเหมือนกันนะเนี่ยถูๆแล้วมันก็หล่นเต็มโต๊ะเลยตอนนี้นะคะแต่จะบอกว่าคือเนื้อนุ่มจริงๆแล้วก็สีชัดเจนดีนะคะอันนี้ ต่อมาอันนี้เนี่ยชอบมากนะคะตอนเห็นแล้วคือแบบซื้อเลยนะคะมันเป็นไฮไลท์ของยี่ห้อนีคาระ packaging สวยมากเลยนะคะเขาจะมีสามเบอร์นะคะอันนี้ลิกซื้อมาเป็นเบอร์สองนี่ อ่ะ แพ็กเกจจิ้งสวยดีอะ นี่นะคะ ก็จะเป็นสีที่ เอ่อ สีประกายชมพูนะคะ เป็นสีแบบ เหมือนประกายมุก หู ไฮไลท์แบบชัดเจนมาก เดี๋ยวดูใกล้ๆหน่อย โอ้โห มันจะเป็นแบบไฮไลท์จ๋าเลย แต่ว่าเนื้อ shimmer ละเอียดดีนะคะ มันไม่ได้แบบ shimmer ใหญ่อะมันเป็น shimmer เล็กๆ แล้วก็เนื้อไฮไลท์มีความนุ่มดีนะคะ เออ แต่ว่ามันจะมีความแบบแป้งๆนิดนึงนะ เป็นแป้งๆเล็กน้อยนะคะ เฮ้ยแต่สีสวยดีอะอืม ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นแป้งเหมือนกันนะ อันนี้เป็นแป้งของญี่ปุ่นน่ะ ยี่ห้อโคเซลินนะคะ โคเซลิน นี่ก็แบบนี้ ด้านหลังก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบเต็มไปหมดเลยอะ่ะ เออ อันเนี้ยห้าสิบเก้าบาทเองนะคะ ถูกมากนะคะ ลิกซื้อเบอร์สิบสามมา เขาเขียนว่าสำหรับคนผิวคล้ำ เปิดมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แพ็กเกจจิ้ง แปลกมาก นี่นะคะ แพ็กเกจจิ้งมันเป็น พลาสติกเลยอะค่ะ พลาสติก อืม นี่นะคะ ด้านหน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้ เขาเขียนว่าแป้งชุบน้ำนะคะ มีกระดาษบอกด้วย แป้งชุบน้ำ แป้งที่ดาราภาพยนตร์ส่วนใหญ่เลือกใช้ มีประวัติยาวนานกว่า สามสิบ ปี ทำไมเราไม่รู้จักเลยอะ นี่ให้ดูเนื้อแป้งก่อนมันเป็นอย่างเงี้ย เขาบอกว่าต้องชุบน้ำนะ ชุบน้ำแล้วมันน่าจะติดดีเนาะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ต้องลอง เดี๋ยวลองปาดให้เพื่อนๆดูก่อนว่าเป็นยังไง นี่นะคะ มันไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ ไม่รู้ว่าต้องชุบน้ำหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ เออ เนื้อแป้งเขาเบามากเลยอะคือ มันไม่ค่อยออกเท่าไหร่อะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็คงได้เห็นกันไปแล้วเนาะว่าลิกซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ยลิกได้มา เก้า ชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วก็หมดเงินไป ห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทด้วยกัน คือมันเกินมา เก้าสิบห้า บาทยังไงก็หยวนๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าได้ของมาถูกใจทั้งนั้นเลยนะคะ อย่าง blush on อายแชโดว์อ่ะ สีสวยมากเลย คือเกินความคาดหมายมาก เพราะตอนแรกคิดว่า สามสิบเก้า บาท สี่สิบเก้า บาท สีมันน่าจะแบบธรรมดาอะไรเงี้ย แต่คือแบบเฮ้ยมันโอเคเลยเนื้อ pigment ดีนะคะ แล้วก็สีสวยนะ ถูกใจลิกเลยนะคะ ยังไงถ้าเกิดว่าใครผ่านไปแถวประตูน้ำก็ตามไปลองแวะไปดูกันนะคะ น่าจะถูกใจกันนะ เพราะว่ามันมีเครื่องสำอางเยอะมาก แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ตามไปดูคลิปของอาชิกันด้วยนะเดี๋ยวลิกจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ตามไปดูกันด้วย แล้วก็ไปกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจอาชิกันเยอะๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ อยากให้ลิกทำกับอาชิอีกนะคะ ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็มี plan กันเหมือนกันว่าถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้เดี๋ยวจะไปหาซื้อแถวอนุสาวรีย์ไม่ก็หน้ารามนะคะ ยังไงถ้าเกิดชอบเนี่ยบอกกันด้วยนะคะ ใต้คลิปนี้เลยนะคะ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้าติดตามชม channel ของลิกนะคะ เราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ